สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณก่อน แล้วก็พลังงานของเขา แล้วก็แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อันนี้จะเป็นใครก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นแค่คนที่คุณนึกถึงนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ตัวคุณเองเป็นคนที่ ก็มีความรักดีๆนะคะ ที่อยากจะแบบอยากจะดูแล อยากจะ take care อยากจะให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวคุณอ่ะไม่ไม่ใช่เป็นคนที่รีบร้อนในความรักนะ เป็นคนที่ต้องการจะไตร่ตรองคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความรักที่ดี แล้วก็ เป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ใจอ่ะ เป็นความรักที่มีแต่ให้อยากให้อยากดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวเขาเองเขาก็มีความรัก ชัดเจนเหมือนกัน เขาเองก็อยากมีความรัก มีความรักที่ชัดเจนด้วย แล้วค่อนข้างจะมั่นคงมากๆนะคะ แล้วเขาก็อยากให้คุณเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเขาอยู่แบบนี้เสมอๆเลย เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ โดยที่ตัวเขาเองเนี่ย ก็กระทำอะไร ชัดเจนอยู่นะในความรักของเขาที่เขามีให้กับคุณถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันมี Page of Pentacles มาดู เอ้ย Page of ใช่ Page of Pentacles ด้วย อืม ไม่ใช่ Page of Wands โอเค ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ ก็คือเขาตัวเขาเองอ่ะ ก็มีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคง แล้วตัวเขาเองก็อยากให้คุณเข้ามาวนเวียนวนเวียนในชีวิตของเขาแบบนี้ เพราะว่า ตัวเขาเองอ่ะมีความรู้สึกว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอ่ะ ยังไงก็ยังต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ แล้วเขาอาจจะมีการเริ่มต้นค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาในความรักที่มีให้กันก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่คนหนึ่งก็มีความรักที่ดี คุณสองคนนะคิดเหมือนกันนะ เนี่ย เห็นปะ เห็นไพ่ไหม เนี่ย King of Cup ทั้งคู่เลย นี่ก็ King of Cup เหมือนกัน คุณทั้งคู่เป็นคนที่ มีความรักนะคะ มีความรักที่ดี แล้วก็อยากจะมอบความรักดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะเหมือนกันเลย น่ารักมากๆนะคะ คนเรามีความรักที่ดีให้กับคนอื่น ก็ย่อมจะได้ความรักที่ดีตอบแทนกลับมาเหมือนกันนะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตเนี่ย คุณทั้งคู่เหมือนช่วยกันประคับประคองความรักนะคะ ให้มันแบบ มั่นคงขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่ต่อสู้ด้วยกันฟันฝ่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปด้วยกันในทุกๆเรื่องเลยช่วยกันอยู่นะคะสิบไม้เท้า คุณทั้งคู่ เหมือนต้องการ ให้ความรักมันมันมันเกิดขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ยุติธรรม คือไม่มีใครเอาเปรียบใครอะค่ะ ต่างคนก็ต่างรักกัน ต่างคนก็ต่างดูแลกัน ต่างคนก็ต่าง take care กัน ต่างคนก็ต่างช่วยกันทำมาหากิน ต่างคนก็ต่างช่วยกันสร้างอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณทั้งคู่หรือว่าทั้งของคุณทั้งสองคนน่ะ สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นความรักที่เป็นความรักที่ดีนั่นเอง เป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็อบอุ่นไปด้วยความโรแมนติก นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะถูกใจแล้วก็ทุกคนน่าจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพราะว่ามันเป็นแรนดอมดวงรวมเนาะไม่รู้ว่าดวงใครจะเข้ามาบ้าง อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ตรงก็ได้หรืออาจจะตรง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บไปคิดมาก อย่าเก็บไปกังวลหรือนำไปตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการตัดสินใจที่มันสำคัญแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวมากกว่านะคะ มันจะตรงกว่าแล้วก็แม่นกว่า เราเข้ามาคุยรายละเอียดกันนะคะ คิดซะว่าแม่หมอเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นะคะ ยินดีมากๆเลยที่จะได้ดูแลทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม รับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเข้ามาให้แม่หมอเป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ